มถูกต้องไหมคะหยิ่น
ก็ใช่ใช่คือ ผมไม่ชอบไอ้พวกที่ยังไม่สนิทแล้วแบบถึงเนื้อถึงตัวครับเข้ามาแบบ อะไร
อ๋อ ต้องมี space ให้เราหน่อยถ้าแบบสนิทแล้วค่อยเล่นกัน แล้วคุณคิดว่าแบบคือถ้าสมมติเมื่อกี้เราเจอคนแบบนี้คุณคิดว่า อีกฝ่ายหนึ่งจะแบบเออแก้สถานการณ์ยังไงอะถ้าสมมติว่าคุณวอเนี่ยเจอคนไม่จริงใจหรือว่าอะไรอย่างงี้คุณหยินคิดว่าเขาจะแก้สถานการณ์ไง
เขาก็น่าจะแบบ เก็บอะแต่ก็แค่ memory ว่าคนนี้เป็นยังไงแล้วก็ ค่อยแบบ ทิ้ง space
อืม แบบนี้ก็ถือว่ายังรับแขกยังน่ารับแขกก็รับแขกไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าไม่เจอแล้วอะไรอย่างงี้ แล้วคุณหยินล่ะคุณหยินแก้ปัญหาเรื่องแบบเด็กเด็กเกาะเบาะหรือว่าแบบคนที่แบบ ไม่ให้พื้นที่ของเราเขาแก้ยังไงครับคุณวอ
ผมว่าเขาน่าจะอ้วกใส่
คุณเป็นอะไรนะ
<laughs> ผมว่าเขาน่า
กูดีดหน้าตัวเองตายเลยตายแล้วเออ
เขาก็น่าจะ เขาก็น่าจะแบบว่าส่ง สายตาอำมหิตใส่ให้เขาแบบหยุด แบบ
เชื่อฉันเชื่อฉันเชื่อว่าหน้าของแบบหยิ่นมันออกแล้วฉันเชื่อว่าแบบความไม่พอใจการหายใจรุนแรงการ <laughs>
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอคือบางทีผมไม่ได้เป็นนะแต่คนก็แบบโมเมว่า
ไม่หยอกหยอกหยอกอาจจะแบบแต่เรารู้สึกว่าเธอถ้าเป็นชานที่อยู่ใกล้ๆแล้วมีคนอย่างนี้มาจะบอกเธอเธอคนที่กำลัง เจ้าแจ๊กกับคุณหยินอยู่มานี่มานี่มาคุยกับฉันมาเล่นกับฉันก็ได้ไม่ต้องไปเล่นกับนางหรอกมาเล่นกับฉันนี่เดี๋ยวนางรำคาญเอาฉันว่าคนรอบตัวเธอน่าจะดูออกแล้วคนรอบตัวเธอก็น่าจะไปดึงคนนั้นออกมาจากชีวิตเธอ อ่ะและนี่แหละค่ะคำถามทายใจรู้ใจกับหยิ่นวอร์ค่ะเย้ นะนี่อยู่กันมานะคะ40นาทีนะคะเข้าสู่ช่วง part สุดท้ายแล้วที่จะอยู่ด้วยกันแฟนๆสามารถส่งคำถามกันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันได้เลยมีคนแซวตอนนี้มีคนแซวกระดุมพี่วออยู่นะคะว่ากระดุมพี่วอคือ
ผมไม่เห็น จอ
เฮ้ยก็ติดแน่นอยู่นะทำไมอ่ะเธอนี่กระดุมที่ไม่ติดนี่คือสมนค่ะ สมนเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะเนี่ยเรียกแหกค่ะ อันเนี้ย
มันก็เรียบร้อย
เรียกว่าเปิดเผย อะไรนะจ๊ะ
เจอแบบ เลยเหรอ่ะ
คอจีนไงแบบเอออยากให้ใส่คอจีนเหรอห่วงเหรอหรือว่าอะไรจ๊ะ มัมมี่ห่วงมัมมี่ห่วงเออ
เป็น
มัมมี่ก็คือมัมมี่ต้องเข้าใจด้วยว่าช่วงเนี้ยลูกมัมมี่อ่ะ กินเยอะและเห็นรอบคอไหมจ๊ะว่าใส่คอจีนอ่ะมันก็จะทำไมจ๊ะคอมันเบียดนิดนึงมันก็จะ อันนี้นิดนึง
มันอึดอัดอะเป็น feel อึดอัด
มันอึดอัดมัน feel อึดอัดเนาะ <laughs> ให้ลูกได้ปลดปล่อยบ้างเอออ่ะ ต่อมาคุยกันในเรื่องแฟนคลับแล้วก็ผลงานกันต่อเลยแล้วกันนะคะอยากจะรู้ว่าแบบช่วงนี้คือแบบคุณได้เจอแฟนๆล่าสุดเนี่ยชาวหมูยอล่าสุดนี่เมื่อไหร่อะไรยังไงอัปเดตสิแล้วมีแผนจะได้เจอหมูยอบ้างในรอบล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่กันดี
น่าจะงานรับปริญญา เจอ น่าจะเป็นวันที่15ครับเจอแบบเราหมูยอเยอะพอสมควร
อืม อืม
ใช่ ส่วนแพนเนี่ยได้เจอแฟนๆเร็วๆนี้น่าจะเป็นวันที่31 ถ้าไม่โดนยกก่อนนะจากสถานการณ์คือตอนนี้แบบไม่มีอะไรรู้เลย
เอ็ดครับ น่าจะ
ผมว่าไม่รอดว่ะ
น่าจะมีเกณฑ์
มันเข้าข่ายโดนยกแล้วทุกคนเพราะว่า
มันก็
มัน เริ่มแปลกๆแล้วกลิ่นมันเหมือนปีที่แล้วเลย
เอาเป็นว่า
เธอเธอไม่เธอเออกูก็ได้กินแล้วเนี่ยเริ่มแล้ว
ได้อะ
คนที่จองงานฉันวันที่31อ่ะฉันก็แบบจะโทรมาวันไหนจะโทรแคนวันไหนนะจะรู้สึกว่าพี่คะ จ่ายมาจำครึ่งหนึ่งก่อนได้ปะ <laughs>
เอา feel มัดจำเหรอ
ตอนเนี้ยเริ่มแบบพี่คะมัดจำก่อนกันเลยได้ปะครึ่งหนึ่งก็ได้ ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยบอกว่าอยากเจออยากเจอ เออนะแต่ว่าถ้าได้เจอก็คงแบบก็คงจะมีความสนุกสนานกันอย่างนี้ครั้งที่แล้วจำได้ว่าเราเคยสัญญาไว้ว่าถ้าแบบมีอีเวนต์จริงๆอ่ะพวกคุณจะทำอะไรคุณยังจำกันได้ปะ
เว้ยผมเอาไปทำแล้วแล้วเขาไม่ทำกัน
จริงเหรอแฟนๆไม่เลิศ
เขายังไม่สวมวิญญาณ
เขายังไม่ทำกันวันนั้นอ่ะผมแบบทำหลายรอบเลย
เนี่ยแฟนๆฉันอุตส่าห์เปิดโอกาสให้พวกคุณหม่ามีหมูยอทั้งหลายเธอเธอมันไม่ได้ป้าเธอมันต้องทำป้ามันต้องคือเนี่ยตากล้องแบบว่า ทุกสำนักข่าววันนั้นเขาอาจจะไปรอแล้วเพื่อทำข่าวแต่พวกเราไม่เล่นน่ะเนี่ยเขาแป๊กเลยอ่ะแฟนคลับแบบเราไม่เราอุตส่าห์จะลงหน้าหนึ่งไทยรัฐแล้วนะแล้วก็คือ มันไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
แล้วเกือบหน้าหนึ่งแล้ว
เกือบแล้วเกือบนะหนึ่งตอนนี้คือได้เป็นแค่แบบเออแบบข่าวในปกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ปะ
ว่าสั้นนะอ่ะด้วยปีหน้าปี2022อยากถามว่าแบบคุณคิดว่าในปีหน้าเนี่ยคุณ อยากพัฒนาตัวเองในด้านไหนหรือว่าในทุกๆปีใหม่เนาะเราจะชอบแบบตั้งปณิธานกับตัวเองว่าปีหน้าฉันจะผอมปีหน้าฉันจะออกกำลังกายปีนี้มีปณิธานกับตัวเองไหมว่าแบบตั้งโกอะไรไว้ให้กับตัวเองบ้างอ่ะคุณวอ
สำหรับผมก็มีนะก็มีจะตั้งใจออกกำลังกายให้มันแบบดูร่างกายเปลี่ยนอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เปลี่ยนนิดนึงแล้วพอมันเริ่มถ่ายซีรีส์ก็
จบ
ทุกอย่างมันจบอะ อ๋อมันไม่มี เวลานอนยังไม่มีเลยอะให้เอาอันไหนไปออกกำลังกายอะ ถ้าคุณเทียบ
อืม
ตอนแรกกับตอนหลังๆอะคุณจะเห็นหุ่นผมเปลี่ยนไป <laughs> คือ
ณตอนเนี้ยตอนถ่ายซีรีส์อยู่อ่ะ15คิวที่ผ่านมาไม่ continue เลยนะเดี๋ยวผอมมั่ง
ไม่ continue แล้วเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว
นะตอนนี้คือแบบเอ๊ะคนทำ continue บอกเอ๊ะทำไมวันนี้น้องดูล่ำๆเอ๊ะทำไมวันนี้น้องดูแบบเออเบาลงเอ๊ะทำไม <laughs> เอ๊ะช่วยด้วยไหมนะอะไรอย่างงี้
เออ เขาบ่นอยู่ตลอดเลยว่าเฮ้ยทำไมกางเกงหลวมวะ <laughs> กางเกงทำไม fitting กับกางเกงตอนเนี้ย ต้องใส่เข็มขัด
เอ็นดูนะตอนเนี้ยแฟนๆถ้าแบบว่าซีรีส์ของเรามัน on อ่ะแฟนๆไปจับผิดเลยนะว่าเอ๊ะทำไมฉากนี้เวลาเปลี่ยนกล้องแล้วทำไมแบบหน้าพี่หยินเปลี่ยนไปคะ
feel แบบตัวหดตัวเหลว
เอออ่ะแล้วคุณวอล่ะมีตั้งปณิธานอะไรกับไว้กับตัวเองบ้างไหม
น่าจะเป็นการ แบ่งเวลาครับ แบบว่า อาจจะ
balance
balance ชีวิตให้มัน ทำงานก็ทำได้สุขภาพก็ได้ แล้วก็งานอดิเรกก็ได้อะไรเงี้ย แค่นี้ก็ถ้าจะทำได้ก็โอ้ดีใจละ
อืม อืมงานอดิเรกของคุณนะช่วงนี้มี passion กับ มองเห็นสิ่งต่างๆแล้วกลายเป็นรูปหน้าคนปะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เนี่ย มัน พรสวรรค์ผมตกต่ำละเผื่อมันลดลงไม่ค่อยเจออาจจะไม่ได้สังเกตมันหมกมุ่นกับเรื่องอื่น
เออ
ก็เลยนั่นแหละอาจจะบริหารเวลาให้เรามีเวลาได้พักไปทำอะไรที่มันจรรโลงใจขึ้น
อืม จะลงใจขึ้น เนาะแต่ว่าคุณก็เป็นคนชอบแบบโอ้งานศิลปะอะไรอย่างงี้เดี๋ยวก็แบบเคยเห็นครั้งหนึ่งที่จำได้ว่าเคยออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้ออกแบบแล้วน่ารักดีหุ้ยใช่ฉันจำได้ล่าสุดที่เราไลฟ์กันน่ะแล้วครั้งที่แล้วเราให้คุณสองคนวาดรูปอะเชื่อป้าว่ามีแบบหมูยออะส่งเสื้อยืดอะเดี๋ยวฉันหาก่อนว่าอยู่ไหนอยู่เดี๋ยวให้แบบทีมงานหาคือส่งเสื้อยืดที่พวกคุณวาดรูปกันอะเป็นรูปแบบที่มันเป็นคุณจมน้ำและ I love you แล้วก็ ของวอ เออแล้วของหยินก็เป็นรูปแบบหมูยอที่น่ารักอ่ะมีคนทำเสื้อยืดมาให้ฉันน่ะแล้วฉันแบบ ฉันจะใส่อยู่แต่ว่ามีอย่างเดียวเลยคือใส่ไซส์มาผิด
ไปปล่อย
คือถ้าจะใส่อ่ะฉันต้องทำเป็น crop อ่ะฉันต้องแบบโชว์พุงนิดนึงก็คือไม่ได้ ไม่ได้เลย
ก็เรียกได้ว่าแฟชั่น
แฟชั่นเนาะก็งงอยู่คนบ้าอะไรใส่ crop ไม่มีคนเขาใส่ crop กันหรอกบ้าบอ
ครับ
เนาะอย่าไปเล่น <laughs> โอเคแต่ว่าแฟนๆน่ารักมากแฟนๆน่ารักมากฉันรักแฟนๆของพวกคุณมากเลยซึ่งพวกคุณก็คงแบบรักหมูยอเช่นเดียวกันวันนี้เชื่อว่าแบบแฮชแท็กเอยหรือว่าทุกๆอย่างเอยก็คงแบบเขาแบบแสดงมาให้กับพวกคุณแล้วล่ะว่าเขาแบบ support พวกคุณมากๆงั้นแบบมาพูดถึงผลงานกันบ้างปีนี้ congratulation ด้วยว่าแบบโอ้โหเป็นปีของพวกคุณมากๆปล่อยเพลงมีทั้งเพลงมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยใน JOOX Music Application ของเราเนี่ยเพลงของคุณในแต่ละครั้งที่ปล่อยออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเพลงหลักเพลง cover เพลงคู่เพลงที่ไป featuring ก็แบบสร้างสถิติใหม่ตลอดตลอดรู้สึกไงบ้างที่แบบ สถิติเพลงของคุณเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบทั้งคนที่เป็นแฟนคลับและคนที่ไม่ใช่แฟนคลับคือจะบอกนะว่า คือไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนมาฟังเพลงคุณมีเฉพาะหมูยอแกคนที่ไม่ใช่หมูยออ่ะก็ฟังเพลงพวกคุณจริงๆแล้วฉันไปเจอตามร้านคาเฟ่ไปเจอตามต่างๆเนี่ยก็มีคนเปิดเพลงคุณจนฉันแบบตกใจรู้สึกไงบ้างในฐานะศิลปินคนหนึ่ง
ก็ ดีใจฮะ แต่ว่าดีใจที่ มีคนที่ชอบเพลงแล้วก็ อาจจะไม่รู้จักเราด้วยซ้ำอันนี้คือว่า
อืม
อันนี้คือแบบ พีคสูงสุดเลยนะกับการทำเพลงคือรู้จักผลงานแต่ไม่รู้จักเรา
ใช่ไหม
ชอบเพราะว่า
อืมอ่ะหยิ่นล่ะ
แต่แล้วผม ก็ดีใจเหมือนกันนั่นแหละแบบมีคนมาชอบผลงานเรา มีคนมาฟังเพลงเรา ใดๆอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีความเอ๊ะ เพราะรู้สึกว่าตัวผมเองยังไม่ของจริงขนาดนั้น อาจจะ
อืม
เป็นได้ในอนาคตหรืออาจจะไม่สามารถอันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอา
มันได้
มันอาจจะ ต้องไต่เต้า
อืม ฉันว่ามันคือเรื่องของประสบการณ์แหละว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วณตอนที่เธอทำอ่ะเธอทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ทำด้วย passion ที่แรงจริงๆอ่ะมันก็ไม่รู้แหละมันจะออกมาได้ตรงตามมาตรฐานการเป็นนักร้องหรือไม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือมันออกมาแล้วว่าอยากจะให้ชื่นชมตัวเองนะว่ามันดีมากๆจริงๆอ่ะปรบมือจ้า นะฮะ อ่ะและในปีหน้าเนี่ย อีกสักกี่ซิงเกิลดีจ๊ะมีแผนๆมาวางไว้บ้างหรือยังซีรีส์ไม่อยากรู้แล้วอยากรู้เรื่องเพลงบ้าง
เอาซีรีส์ให้จบก่อนไหม
<laughs>
ว่าแบบ
ก็เอาซีรีส์ให้จบ
เกลียดมาก หรอระหว่างแบบถ่ายซีรีส์ก็อาจจะมีเพลงปล่อยมาให้ฟังบ้างไม่ได้หรอคิดถึงเสียงพวกเธอไง
มัน เอา ชั่วโมงไหน มาทำเพลง ช่วงเวลาไหน
ก็หาคิวเข้าห้องอัดสัก3 วันพอเราทำเพลงเดี๋ยวนี้ทำแบบ3 วัน
เอาจริงๆ 3วัน
เดี๋ยวให้ที่เหลือให้ produce ทำเอง
ตอนเนี้ย3 วัน ยังหาไม่ได้เลย
เออนะ ในเมื่อแบบว่าก็ลองติดตามกันดู
รอดู
คือจะบอกว่าเราได้เห็นผลงานในปีนี้อ่ะซีรีส์ เพลงเนาะถ่ายแบบอะไรเงี้ยในวงการอยากจะทำอะไรอีกไหมถ้าสมมติเอานี้แบบว่างๆใช่ไหมว่างๆหรือว่าแบบมันลงตัวแล้วทุกอย่างมันลงตัวแล้วผลงานได้ปล่อยออกไปยังมีอะไรที่อยากจะทำอีกไหม
นอนในครบ8 ชั่วโมง
ในวงการ
อ๋อ
เข้าไปนอนในวงการ
ก็นอนในวงการ
คือแบบเอ้ยได้นะทำเป็นเรียลิตี้แบบ หลินหุ้ยปิงปิงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีกล้องมาจับระหว่างคุณนอนแล้วมีคนนั่งกินป๊อปคอร์นดูคุณนอนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อาจจะมีดูก็น่าสนใจ ก็
นะเออ แฟนคลับดูปะมีคนดูไหมเธอคิดว่าจะมีเห็นไหมมีคนอยากดู แล้วตอนไหนที่แบบช่วงที่พวกเธอแบบเจ้าหยินเอยคุณวอเอยแบบพลิกตัวอย่างเงี้ยจากตอนแรกนอนแบบนอนจะเป็นแผลกดทับและช่วงไหนคุณพลิกตัวอย่างเงี้ยทางบ้านก็ว้าว
นึกภาพตามแล้วมันก็เกินไปอยู่นะ
เนาะอ่ะ ปีหน้าเชื่อว่าแฟนๆก็คงจะเข้ามาพูดคุยงานไปนะคะ5นาทีสุดท้ายใครอยากรู้เรื่องอะไรพิมพ์คำถามเข้ามาสไปซ์จะพยายามถามให้กับช่วงสุดท้ายนะคะ5นาทีสุดท้ายนี้ใครอยากจะถาม อะไร สามารถถาม
แต่งอะไรครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเขาเขียนว่าแต่งอะค่ะแต่งกันเมื่อไหร่อาจจะหมายถึงว่าไปแต่งตัวกันเมื่อไหร่หรือว่าแต่งอะไรคะอันนี้แต่งอะไรคะแต่งกรแฟนคลับแต่งอะไรคะแต่งงานอ๋อแต่งงานค่ะ
มันกลางเดือนกลางปีที่แล้วเพราะผมก็แต่งห้องมา พอสมควรเลย
อ่า
ที่ห้องก็มีของตกแต่งบ้างอะไรบ้าง
อ๋อโอเคค่ะเขาตอบแล้วนะคะว่าแต่งห้องเรียบร้อยแล้วแต่งห้องเท่ากับเรือนหอค่ะข้อต่อมาค่ะในข้อต่อมาขอสามท่าบอกรักค่ะ3 2 1ไปค่ะ
โอ้ยเฟรมก็เล็ก ได้
ครับ
หนึ่งต่อไปค่ะข้อท่าที่สองค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย ข้อที่สามค่ะ
สามสาม
เอ็น
สามสาม
สาม
สามสามสาม
สามสาม
ฟิวชั่นเหรอ
มาค่ะอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วคินิโนโตะกันแล้วนะคะตอนนี้คืออ่านไม่ทันแล้วนะจ๊ะแฟนๆกัปตันกัปตันล่มเรือไหมคะช่วงนี้
อะไรนะฮะ
กัปตันล่มเรือไหมช่วงนี้
ล่มเรือไหม ไม่ออกเรือ
ใช่อายุมันเข้า
พายุมันเข้า
บางทีก็อาจจะต้อง
ช่วงนี้ไม่ตกหมึกเนาะไม่ตกหมึก
จะ
ไม่ไปตกหมึกนะจ๊ะเออนะคะเออ วันรับปริญญา มีเลี้ยงกินข้าวไหมคะไปกินอะไรกันหรือเปล่า
ก็
มีครับ
มีนะมีวันรับจริงก็กลับไปกินข้าวใช่
อ๋อเอ้ยนี่อ่ะข้อต่อมาค่ะเออ วอหยินได้พาวอไปเจอแม่ไหม
เฮ้ยผมมาเจ
เจออยู่บ่อยๆนะ
อยายเขาด้วย
ใช่
ก็เลยดวลกันไปสัก หนึ่งกลุ่ม
เขาดวลกับยายผมไปรอบนึง
ดวลไปแล้วผมเปิดดวล
เธอ ฉันยังเป็นตำนานฉันยัง save ภาพนั้นน่ะที่คุณยายของคุณหยินน่ะฉีกขา I love มากนี่คือแบบ DM ไปเลยบอกว่า เปรี้ยวฉันเขียนว่าเปรี้ยวอย่างเงี้ย
ไม่ร้อยพี่ว่า
เล่าให้ฟังหน่อยสิคืออันนั้นการฉีกขาของคุณยายทำอะไรนะย้อน reverse ความจำให้หน่อย
ให้เขาล้างจาน ก็นั่นแหละผมเลยถามว่าทำไมล้างท่านี้เขาบอกว่ายืนสองขามันเมื่อย
ว่าจะได้เมื่อยขาเดียว
โอ้
เลยยื
จริงทีมงานนางฉีกขาล้างจาน
นขาเดียวไม่เมื่อย
ฉีกขาเลยใช้คำว่าฉีกขารูปฉันยัง save อยู่เลยอะ แล้วเธอสองคนเคยแบบเดินตามรอยผู้ใหญ่ไหมแบบว่าผู้ใหญ่ทำอย่างนี้แล้วเราเออได้ผมลองทำดู
แล้ว รู้สึกว่ามันทำไม่ได้แล้วมัน90 องศาไปหน่อยอ่ะ มันฉากไปหน่อยอ่ะ
เอออ่ะข้อต่อมาค่ะทำงานเหนื่อยไหมคะช่วงนี้
เอาจริงก็เหนื่อยค่ะเหนื่อย
เหนื่อยนะ
เหนื่อย
อื
เหนื่อย
ม นะคะอ่ะข้อสุดท้ายค่ะอันนี้เป็นของทางทีมงานนะคะเดี๋ยวให้ทั้งตัวหยินแล้วก็ตัววอถ้าสมมติว่าปีเนี้ยปีใหม่คุณสองคนสามารถแบบขอพรแล้วพรที่พวกคุณขอเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นมาได้จริงๆคุณอยากจะขอพรอะไรรวมถึงอยากอวยพรอะไรให้กับชาวหมูยอถ้าคุณคิดออกเชิญได้เลยค่ะ
เอาเป็นว่าในโลกเนี่ยขอให้โควิดหายไปแล้ว หายไปเลย
ใช่
ฉันอยากให้เธอมีพรข้อนี้ฉันอยากให้พรข้อนี้มันเกิดขึ้นมากเอออ่ะแล้วคุณอยากจะอวยพรอะไรให้กับชาวหมูยอคะคุณวอ
ก็ อ่ะปีหน้าแล้วกัน ปีนี้มันอาจจะเป็นปีที่เจ็บสำหรับใครหลายคนนะครับรวมถึงตัวพวกเราด้วย ก็มีทั้งโอ้หนัก ทั้ง นั่นแหละเรื่องราวต่างๆมากมายก็ เอาเป็นว่าปีหน้าขอให้เริ่มใหม่ไปด้วยกันแบบ ให้มันดีๆเริ่มตั้งเป้าอะไรไว้ก็ขอให้ มาร่วมกันทำเป้าตามเป้าที่เราคาดหวังไว้เลย
อืมโอเคค่ะก็ขอให้คุณเป็นกำลังใจให้แฟนคลับและแฟนคลับก็รับกำลังใจไปแล้วนะต่อมาคุณยินถ้ามีพรที่แบบสามารถเกิดขึ้นได้จากตัวคุณแล้วมันเกิดขึ้นได้จริงคุณอยากจะ ขอพรข้อนี้ว่าอะไร
ผมอยากให้ อุ๊ยพรมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะได้หมดเลยฮะ
พี่ว่าถ้าเรา believe แรงรุนแรงอ่ะความเชื่อมั่นเรารุนแรงมันอะไรก็เกิดขึ้นได้
อยากให้ คนทุกคนบนโลก เป็นคนที่มีจิตใจดี คือพอจิตใจดีปุ๊บมันไม่ได้หวังร้ายต่อกันใช่ไหมหรือว่าไม่ได้มีการมันก็จะลดปัญหา ขโมยใดๆมันจะไม่ต้องมีตำรวจ
อ่ะเขาก็ไม่มีงานทำ
เฮ้ยเขาก็มันก็คงไป
อ๋อไปทำอย่างอื่น
สายอื่นแทน
ไปทำอย่างอื่น
ทุกคนเป็นคนดีหมดเลยเงี้ยแบบว่า
อืม
เออ
ยูโทเปีย
เป็น feel แบบแม่งโคตรโลกในอุดมคติเลยวะ <laughs> มันอาจจะไม่สามารถแต่ก็นั่นแหละฮะมันคือการขอพร
หวัง มันคือการขอพรเราหวังไว้ก็
ก็อยากให้
มีความหวังเล็กๆตรงนี้เนาะก็เชื่อว่าแบบอย่างน้อยๆแบบชาวหมูยอที่อยู่ตรงเนี้ยก็เป็นชุมชนของคุณก็เป็นยูโทเปียของคุณที่จะกระจายความ น่ารักเพราะว่าอย่าลืมว่าชาวหมูยอเนี่ยก็มีครอบครัวถ้าแบบแฟนๆอยากจะให้โลกนี้มันเป็นอย่างนั้นเราก็ส่งต่อความรักนี้ส่งต่อความดีนี้หรือว่าตั้งปณิธานกันไว้แล้วก็ส่งกันไปเรื่อยๆเรามีครอบครัวเรามีเพื่อนที่อยู่ใน อีกสังคมหนึ่งอีกชุมชนหนึ่งก็สามารถส่งกันไปได้งั้นเดี๋ยวให้คุณหยิ่นนะคะอวยพรกันสักนิดนึงปีหน้าให้กับชาวหมูยอเชิญค่ะ
ก็นั่นแหละครับปีหน้าก็อยากให้ทุกคน คิดดีหวังดีกับคนอื่นคนรอบข้างเอาไว้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับผมถ้าเกิดคุณมีความสุขเนี่ยคุณก็จะส่งต่อความสุขให้ใครหลายๆคนได้นะครับแล้วก็ สำหรับใครที่ทำผิดพลาดไปในอดีตอะไรยังไงก็ ขอให้มาปรับแก้ในปีหน้าแล้วกันนะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็ขอให้มันสำเร็จที่สำคัญคิดดีทำดีต่อคนรอบข้างนะครับผมโลกมันจะน่าอยู่
โอ้ my god นี่ถ้ามีเพลงแบบของ ของไมเคิลแจ็คสันขึ้นมาดิฉันก็จะแบบว่าจับมือกัน Hear the <laughs> โอ้ย I love มากเลยและนี่คือหยิ่นวอร์ที่เรารักค่ะ มาจบรายการดีกว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวขอให้แบบเป็นการจบรายการในการกอดบลูทูธหมายถึงว่าคุณกอดแฟนๆนะไม่ได้กอดกันเองนะที่จะแบบส่งสัญญาณปุ๊บเข้ามาโผล่กอดกันเองดิฉันก็จะตกใจนะคะเป็นการกอดบลูทูธให้กับแฟนๆและเป็นการล่ำลาในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแฟนๆนะคะที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นยันจบค่ะและนี่คือความสนุกสนานจริงๆที่อยู่กับเรานะคะกับจุ๊บแฟนดอมของเรานะคะนี่คือแบบเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่อยากให้แฟนๆเข้ามาเล่นกันลองเข้ามาดูลองเข้ามาเล่นนะคะคุณอยากแบบเป็นพิธีกรเหมือนสไปซ์เนี่ยคุณสามารถสร้างห้องเองเลยก็ได้หรือว่าคุณชอบห้องไหนก็สามารถเข้าไปจอยในห้องนั้นได้ชุมชนไหนน่ารัก นี่คือแบบเป็นอีกหนึ่งชุมชนของเราเลยที่แบบคุณชอบห้องแบบนี้คุณชอบเรื่องนี้คุณสามารถเข้าไปแบบ specific กันเข้าไปได้เลยนะคะรวมถึงคุณเองก็สามารถที่จะเป็นคนสร้างชุมชนที่คุณรักชุมชนที่คุณวาดฝันไว้ได้เลยคุณรักเรื่องไหนก็สามารถเข้าไปได้รวมถึงตรงนี้ด้วยรูมของหยิ่นและวอร์งั้นสุดท้ายส่งบลูทูธให้กับแฟนๆ3 2 1ขอแบบรุนแรงไปค่ะ โอ้หน้าจอมันแคบอะเนาะมันก็เลยต้อง อ่ะแฟนๆเตรียมรับค่ะรับค่ะกอดแล้วนะคะ
แกก็กลับมาห้ามเราดิ
เคยเห็นมีมป่ะ
เกลียดมากโอ๊ยปวดหัว เอาแล้วค่ะวันนี้นะคะขอบคุณคุณสองคนมากค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กอดกันบ๊ายบายขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่นะจ๊ะหนุ่มๆ
บ๊ายบายทุกคนหลับฝันดีรวมถึงตัวผมพวกเราด้วย ใช่เพราะหลับทีเดียวพรุ่งนี้
ขอให้
เอาละไงล่ะอะ
บ๊ายบาย
ขอให้เดินทางรถไม่ติดนะขอให้รถไม่ติดนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้า
ใช่เปล่า